วันนี้เราจะมาหาวัตถุดิบเพื่อไปให้เชฟโก้ทำอาหารให้พวกเรากินครับผม
เชฟโกกี้ขี้กระจาย
เย้
ปลาไส้แตกแหกทุกกฎนวัตกรรม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราแก๊งเห็บหมาเจอกันกับ EP ใหม่แล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ห้างสรรพสินค้า ที่หนึ่งของโลกครับ
รถดำ
แฮ่ ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของครับ วันนี้เราจะมาหาวัตถุดิบ เพื่อไปให้เชฟโก้ทำอาหารให้พวกเรากินครับผม โอเค ไป ลุย ไป
ใส่ด้วยนั้น
ไป
เอามืออันนี้ค่ะ
เอาอีร้อนร้อน
ลุยละเรามือ
ลุยโอ้ยลุย
เออ
ลุย เราอยู่ในห้างแล้วนะครับ เรามาเฟ้นหาวัตถุดิบครับ เรามากันครบแก๊งเลยยกเว้นเชฟโก้เชฟโก้ standby รออยู่ที่ครัวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพวกเราจะเลือกวัตถุดิบแล้วไปให้เชฟโก้กันนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูนะครับผม สวัสดีครับ เราไปซื้อของกันมาแล้ว อ่า ของที่เราซื้อกันมา อ่ะ คนแรก อ่ะ แชมป์ แชมป์ได้อะไรมา
ไก่
ได้ไก่ไก่โดได้อะไรมาบ้างโด
ผลไม้ครับ รักสุขภาพ
เนี่ย อ่า มีอะไรบ้าง นี่ผลไม้รวม
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอ่ะโดเน่ โดเน่ได้อะไรมั่ง
นักเก็ตครับ
นักเก็ตไก่
กับพริกเผา
พริกเผา โอเค ของ ของต้นเต้นจะเป็นนี่ครับ
รักสุขภาพ
อ่า เป็นพวกเมนูผักต่างๆ นานาของ
ล้มไหมเนี่ย ล้มไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ
โดนผลัก
ล้มก็ได้ อันนี้ของเสกสรรครับ เสกสรรจะมี
ปลาบู
ปลา
ปลา กุ้ง
กุ้ง แล้วก็อะไรวะ
ดอกทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวัน
เอ่อต้นอ่อนต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนทานตะวัน ตอนนี้เชฟโก้มาถึงแล้วครับทุกคน ตบมือต้อนรับโกโก้หน่อย
สวัสดีค่ะ เชฟโก้เองค่ะ เชฟโกกี้ขี้กระจาย
เย้จากอยู่ดูจากวัตถุดิบแล้ว เชฟว่าเชฟจะทำเป็นเมนูหนึ่งเมนูให้พวกเราได้ไหม
อ่ายากมากเลยค่ะ ยาก
เออนะ
ใช้เวลาด้วยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูเชฟโก้
แต่เราจะทำให้สุดฝีมือนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูเชฟโก้ทำ
เอออยากทีม
รังสรรค์วัตถุดิบมาทำเป็นเมนูอาหารให้พวกเรากินนะครับ ไป ไป
ไปไป
ไป
เชฟทำอะไรอะครับ
เชฟโกกี้
เชฟทำอะไร
ชำแหละปลาครับ
เชฟล้วงเหรอ
ชอบจกปลาเหรอ
ครับจบทุกอย่างครับ อันนี้คือวิธีการครัวปลา
ได้ได้รับหน้าที่อะไรครับโดนี่ได้รับ
คนคนดังครับ
คนดังดังอะไรครับ
ดังไฟครับ
เชฟโก้มอบหน้าที่ให้เหรอ
ครับ
โอเค หลังจากล้างวัตถุดิบมา ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เชฟกำลังตำน้ำพริกค่ะ
<laughs> จะทำเมนูอะไรเนี่ยเชฟยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชมนะคะ
โอเค เป็นไร เป็นไร เป็นไร
เฮ้ย เข้าตากรรมการ
<laughs> นี่เข้าตา เชฟลองเกริ่นๆให้ฟังหน่อยดิเชฟจะมียังไงบ้างตอนนี้
เออเชฟจะเอาทุกอย่าง เชฟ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 
ลืมตัวตนนะเชฟ
เชฟจะเอาทุกอย่างไปทอดค่ะ
แล้ว
แล้วก็เอาเอาตัวของปลานะคะ
อ่า
ไปปลาทอดให้กรอบแล้วตัวปลาวางเป็นอ่ารองพื้นค่ะ
อืม
แล้วก็จะเอาไก่เอาอะไรต่างๆ ไปกุ้งไปทอดชุบแป้งทอดแล้วก็มาวางไว้ข้างบนตัวนะคะ แล้วก็ทำ
ชื่อเมนูนี้มีชื่อเมนูว่าอะไรเชฟ
เออยังเออขอนึกอีกทีนึงนะคะ
โอเค
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ก็ทำพริกเผาค่ะ ราดลงบนเนื้อทั้งหมดนะคะ ที่เอาไปทอดค่ะ
อ่า โอเคโอเคพอคือคิดภาพออกนิดนึงละ
อืม โอ้เอาน้ำใส่หน่อยสิครับ ไม่ใช่ ใส่ตรงนี้สิปล่อยใส่เกือบโดนด่าแล้วนะคะ
ใส่เยอะไหมครับ
เฮ้ย ใส่น้ำมัน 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 ใส่เยอะไหมครับ พอแล้วค่ะ
เชฟทำอะไรเชฟ เชฟ เชฟทำอะไรเชฟ เชฟทำอะไร
ของลงมา เป่าไฟ เป่าไฟ
เมื่อไหร่มันจะร้อน
ใครช่วยผมเลยล่ะครับ ตัวอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับค่ะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการจัดจานนะจ๊ะ
คิดว่าเมนูนี้อร่อยไหมเชฟ
อร่อยสิคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป นี่จะเป็นอะไรวะใครซื้อมา
นักเก็ตครับ
นักเก็ตไก่งวง
นี่ก็เป็นเกล็ดแล้วก็เป็นปลา
เชฟล้างมือยังครับ
อย่าถามเลยครับ
ทำไมล่ะ
มือยัง ปลาแล้วก็
ไม่ได้ล้าง
กุ้งค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นี่เราทอดสำเร็จทอดจนเสร็จแล้ว
อะไร
แล้วก็มาจัดจาน
อืมตอนนี้ชื่อเมนูมาแล้วยัง หรือว่าจะรอเซอร์ไพรส์ตอนเสิร์ฟ
รอเฮ้ยนี่ไก่ว่ะ
เออ
เอาทำไมมีนิดเดียววะ ใครแอบกิน
ไม่รู้ต้นเต้นไม่เกี่ยวนะ
ร้านน้ำซอสเลยนะครับ
จะครับหรือจะคะ
อื้อหือ
กินมาดามหอมชื่นใจ กินของใครเหม็นเปรี้ยวจัง เย
แป๊บนึงแป๊บนึง้ค่ะแป๊บนึง
อะไรวะถ้ากูเย่เพื่ออะไรวะเนี่ย
น่ากินจังเลยครับเชฟ
น่ากินเหมือนเชฟไหมคะ
หมา
อืมสักหน่อย
นี่ผักชีโรยหน้า
อื
ยาบ้าโยนคลอง
ม เสร็จแล้วค่ะ
เย
รอ้ เสิร์ฟเลยนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่าจะไม่ได้อีกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เย
มาแล้ว
้ ชื่อเมนูนี้มีชื่อเมนูว่าอะไรเชฟ
ปลาไส้แตกแหกทวนกรรม
อะไรอะไรเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ ปลาไส้แตกแหกทวนกรรม
เอาใหม่เอาใหม่
ปลาไส้แตกแหกทุกนวัตกรรม
ไม่ได้ไม่ได้ปลาไส้แตกแหกทุกกฎนวัตกรรมอีดอกที่ลืมจังเลยนะมึงเนี่ย
เอา ลืมเหรอ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วมามาชิมกันเลยดีกว่า
โอเคลุยกันเลย ไอคนนอนก็เป็นศพกันไปก่อนนะ
เอานะ มา
อ่ะ ชิมเอาไป
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะชิมก่อนเดี๋ยวให้ชิมกันนะ
อันนี้เป็นอะไรกุ้ง
ใช่
อันนี้ปลา
มันมีอะไรบ้างเนี่ยเชฟ
มีกุ้ง มีปลา มีไก่ แล้วก็ลูกบอลคืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเก็ตมาเก็ตมาเก็ตลูกบอลอ้าวเดี๋ยวคลิปนี้พวกเราจะขอลากันไปก่อน
บอก
พวกเราจะขอกิน อาหารที่เชฟโก้
ปลาไส้แตก แหกนวัตกรรม
ทำมาจากวัตถุดิบที่พวกเรารังสรรค์มา ชื่อเมนูนี้มีชื่อเมนูว่า
ปลาไส้แตกแหกทุกกฎนวัตกรรม
เย้เอาฟังหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเย้
ไอ้เหี้ยส้ม
ปลาไส้แตกแห่งทุกคน
ไอ้เหี้ยส้ม
นวัตกรรมการ
เอาส้ม.